สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง คนหัวครัว ไม่ใช่นะครับ อยู่กับช่อง Super Ball Diary อีกเช่นเคยนะครับ ทำไมมันกล้องมันดำจังวะ ปรับแสงได้ไหมเนี่ย เอ้ย ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้ ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวประสบการณ์ การเปลี่ยนชามนะครับของ Forza สามห้าศูนย์ แล้วก็การ remap ก็คือผมสั่งชามเจ้าดังจากใน ในกลุ่ม Forza สามห้าศูนย์ แหละ ที่เขา รีวิวเยอะๆ มีหลักการเยอะๆ อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ฮะก็ผมก็ลองเอามาใส่ มันก็วิ่งไม่ต่างจากชามเดิมนะครับ มันจะเห็นผลตอนที่ความเร็วสูงๆไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ รอบจะตกลงมาเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ก็สุดแค่นั้นคือรอบไม่ไปแล้ว ความเร็วก็ไม่ไปแล้ว เหมือนรอบมัน ตกเกินหรือเปล่าหรือยังไงรถไม่มีแรงอะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยว ลองเอาไป remap ดู เอาไป remap ร้านแถวๆบ้าน ก็คือของร้านช่างกิ๊กช่างกิ๊กจูนเวอร์นะครับ ช่างกิ๊กจูนเวอร์ remap ไดโน่ครับหัวทะเลโคราช นี่ผมก็เลยให้ช่างกิ๊กดูให้ ปึ๊บพอไปถึงก็เริ่มเลยครับ
อันนี้กราฟรถเดิมๆ
ไปถึงก็เริ่มขึ้น dyno test ก่อนเลย run แรก
ได้กี่ม้ายี่สิบเอ็ดม้า
นี่ครับ run แรกมาได้ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
เดิมยี่สิบเอ็ดม้า
ก็คือ
ชามแล้วก็ มีชาม
ความเร็วความเร็วปลายอะครับมัน
มีชามมีกองบี
มันมันดิ่งเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ความเร็วปลายรอบตรงรอบปลายเหรอเขาเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ
เอ็ม ซี แล้วก็ท่อ ท่อเอ็ม พี เราลองให้ช่างกิ๊กจูนดูครับจะได้กี่ม้า
อย่าผิดขออภัย นี่ครับตามคลิปเลยมันก็ดิ่งลง ก็เลยอ่าลองเขี่ยเขี่ยน้ำมัน นี่ครับอันนี้เป็น รันสอง นี่ครับอันนี้เป็นรันสองเหรอรันสองหรือรันสาม ผมลองเปิดเสียงสิ
หลังจากจูนครับรันสองรันสอง
อ๋อนี่รันสอง ดูตามเลยนะครับ ดีขึ้นไหม อันนี้คือเขี่ยน้ำมันแล้วนะ อาจจะยังเขี่ยไม่ดีขึ้นนิดเดียว ต้นได้เท่าเดิมครับปลายขึ้นมานิดเดียวถึงม้าไหมเนี่ย ไม่ถึงม้าครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเป็น
มาไหนได้เพิ่มหน่อยหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด อ่ะเดี๋ยวลองเขี่ยใหม่อีกรอบ
รันที่สี่ครับรันที่สี่
อ่ารันที่สามไปแล้วอันนี้มารันที่สี่เลยข้ามมาเลย ดูครับรันที่สี่เพิ่มขึ้นไหม รันที่สี่เส้นสีม่วงนะครับ
เส้นสีเขียวนะ
เส้นเส้นสีม่วงเส้นสีม่วง
สีม่วง
นะครับเส้นสีม่วง
ขึ้นมานิดนึงจากรันที่สาม
อ๋อสีเขียวรันที่สาม
ได้เป็นกี่ม้าเนี่ยมองไม่เห็นเลยเอ้ยมีคนถ่ายไม่ถ่ายไม่ดีวะ
แรก แล้วก็สีเขียวรันสาม อันนี้
ยี่สิบสองม้าเหรอ
เป็นรันสี่
ยี่สิบสองจุดสี่ศูนย์
ตอนนี้ได้ยี่สิบสองจุด
จากยี่สิบเอ็ดจุดห้านะครับก่อนจูนขึ้นมาเป็นยี่สิบ
สี่ศูนย์
เราจะไป
สองจุดสี่ขึ้นมาไม่ถึงม้าครับ
ตัว
ขึ้นมา
อ่า
มันต้องยี่สิบสองจุดห้านะจะได้หนึ่งม้าอันนี้มันมันขึ้นมาไม่ถึงม้า
โอเค
เราจะได้วัดดูว่า
อ่าทีนี้ช่างกิ๊กเลยว่าเดี๋ยวไปดึงตัววัด
ครับผม
เอ เอฟ ออกแล้วค่อยวัดใหม่
ถอด เอ เอฟ ออกครับจะวัดแรงม้า
นี่ครับ เราดึงตัววัด เอ เอฟ ออกแล้วเราจะวัดแรงม้า มันจะได้เพิ่มเท่าไหร่ เนี่ยฟังจากเสียงรถรู้แบบรู้สึกว่ารอบมันตัดเร็วเกินนะครับมันมันแป๊บเดียวมันก็ตัดละ
ทำไมแรงม้าลดลงครับ
ได้ยี่สิบสองจุดสี่จุดหนึ่งเอาทำไม
อ๋อไม่เป็นไรมันอยู่ยังอยู่ยี่สิบสองม้าเท่าเดิม
เออทำไม
หายไม่เยอะไง
นี่ช่วงที่ผมใช้งานเนี่ยคือประมาณนี้ร้อยยี่สิบ
แรงม้าตก
ร้อยสี่สิบเห็นไหม จากเส้นบางๆที่ว่าก่อนจูนเนาะนี่เป็นเส้นหนาดูขึ้นไปเยอะเลย
แรงม้าตกเฉย
เพราะ remap มัน
อ่ะเดี๋ยวมาลอง test
ถ้าเราได้ท่อมามันจะโอเค
ครับผม
run สุดท้าย
จัดไว้
ในชาม
อ้าว
สูตรนี้นะครับ ได้กี่ม้า เนี่ยฟังจากเสียงนะฟังจากเสียง ขึ้นแบบยันยานปุ๊บแล้วก็ตัดเร็ว ตัดแล้ว ครับมาได้เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้า
นี่ครับยี่สิบสอง จุดห้ายี่สิบสองจุดหก
รอบหน้าเออรอบที่แล้วเมื่อกี้ได้ยี่สิบสองจุดหก
ยิ่งร้อนยิ่งมา แรงบิดยี่สิบสามจุดแปดแปดจุดเก้าเก้าประมาณนี้
ดูที่ความเร็วมันจะตัดประมาณเท่าไหร่ครับแบบ
ที่รอบ แรงบิดอยู่ที่รอบประมาณ
แค่ยิ่งบิดยิ่งลงไม่ใช่เหรอ ยิ่งบิดยิ่งลงไม่ได้แสดงว่ารถมันร้อน
ครับ
โอเคได้ประมาณยี่สิบสองม้าครับยี่สิบสองจุดห้า
ยิ่งร้อนยิ่งมา
ยี่สิบสองจุดหกประมาณนี้
นี่ครับมีกองบี เอ็ม ซี
ในชาม ในชามสูตรนี้นะครับ
มีชามช่างกิ๊กช่างกิ้ง
ครับมีชามมีกองบี
แล้วก็ท่อโจอินดี้
เอ็ม ซี แล้วก็ท่อของโจอินดี้
สภาพรถ ใครสนใจมาใช้บริการนะครับ remap ช่างกิ๊กโคราชหัวทะเล
นี่ครับได้ประมาณนี้ชาม สูตร เจ้าดัง หลักการเยอะๆทีนี้ผมก็เลยเนี่ยพอพอจูนเสร็จใช่ไหมช่างช่างกิ๊กก็เลยบอกว่าผมมีชามสูตรของอาจารย์ผม ของอาจารย์ของช่างกิ๊กนะครับ บอกว่าอยากให้ลองอยากลองไหม ถ้าเกิดอยากลองเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ลองผมก็เลยอ้าวมีก็จัดไปเด อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะจะได้รู้เลยมีไดโน่วัดจะได้เห็นตัวเลขนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีจะจะได้เห็นความต่างกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เปลี่ยนชามแล้วจะเป็นยังไง
นี่ครับวันนี้จะมาลองชาม สูตร
สูตรโคราช
สูตรโคราช แต่รู้เลยวัดกันเลยชามเจ้าดังกับชามสูตรโคราชเป็นยังไง ที่ใส่อยู่คือชามเจ้าดัง มาเดี๋ยวเรามาลองกันครับ อันนี้คือขึ้นไดโน่วัดแรงม้าเห็นจะๆเลย ไม่ไม่ใช่เอาความรู้สึกมาวัดเลยทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดวัดชามนี้ก่อนชามที่อยู่ในรถ
ใช่ใช่
วัดชามในรถว่าได้เท่าไหร่แล้วก็เปลี่ยนจะๆเลยได้เท่าไหร่ มาครับเดี๋ยววอร์มเครื่องก่อนหนึ่งรัน เลขเครื่องเย็นๆยี่สิบเอ็ดจุดแปด นี่ครับก่อนก่อนเปลี่ยนชามกราฟประมาณนี้เลยเดี๋ยวได้เทียบกัน มายี่สิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมตรงตรงท้ายไม่มีแรงเลยท้ายร่วงยาว เราลองชามสูตรโคราชบ้างครับ จะเป็นยังไง นี่ครับกำลังทำการเปลี่ยนชามออกครับ นี่ครับชามใหม่สูตรโคราชไม่เหมือนกันนะครับ ครับ
รู้พี่
บายช่างกิ๊ก ของดีหัวทะเล
อ๋อใช่
มาลุ้นกัน ท้ายเพิ่มขึ้น
ปลายมาเลยอะ
ปลายมาหน่อยนึง เปลี่ยนแค่ชามเม็ดน้ำหนักเดิม เห็นไหมปลายเดินมาเลยน่ะ
ท้องก็ขึ้น
เอ่อ ม้าเท่าเดิมแต่ท้องขึ้นตัวหนึ่ง ไม่ถึงตัว
อ่ะในช่วงที่มันตกตรงนั้นอ่ะ ช่วงที่มันตกประมาณร้อยสี่ร้อยห้า
อ่า
มันมันไปต่อแล้ว
เนี่ยช่วงที่มันที่ผมใช้งานประมาณร้อย สามร้อยสี่เห็นไหม
ไม่ได้ปลดรอบเพิ่ม
เออไม่ไม่ไม่ได้จูนไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยแค่เปลี่ยนชามไม่เฉย
ใช่
เนี่ยปลายมาเพิ่มเลยเห็นไหม
อันนี้เหมาะกับตัวลิงเดี๋ยวลองไปดูหน้าไมค์ที่ร้อยยี่จะใช้รอบเครื่องเท่าไหร่
อ่า
หกพันห้า
หน้าใหม่ร้อยยี่สิบหกพันห้าสบาย ลองลองร้อยสี่สิบนะ นี่ครับพอมันมีกำลังไปรอบมันก็ drop ลงต่ำลง ร้อยสี่สิบรอบเจ็ดพันร้อยยี่สิบรอบหกพันห้า เราลองไปขี่จริงดูอีกทีนึงครับ มาเพิ่มอีก
ความร้อนได้มาแล้ว
โอ้ อ่าความร้อนมันเริ่มได้ดีไม่ดีจะขึ้นไปยี่สิบสามตัวเนี่ย เออ
เดียวเก่าเยอะ
ได้ เพื่อช่างกิ๊กใจดีเขี่ยให้นิดนึงยี่สิบสามเลยเนี่ย
น้ำมันพอดีแล้ว
นี่ครับใครสนใจมา ไล่ข้างจูนช่างกิ๊กทำได้หมดครับรถออโต้ รถทำลูกใหญ่ จบที่ช่างกิ๊กของดีหัวทะเลครับนี่ครับเบอร์โทร remap dyno
เป็นไงบ้างครับหลังจากเปลี่ยนชามแล้ว ไม่ได้ remap เพิ่มนะครับเห็นความต่างไหมครับว่ามันต่างตรงไหน ก็คือชามเดิมอ่ะชามของ จี แอล พี อ่ะผมไล่เม็ด ทั้งไล่เม็ดใหม่ทั้งเปลี่ยนสายพานใหม่นะครับไล่ตั้งแต่เม็ดหนัก เดิมเลยยี่สิบหกเม็ดแล้วก็ไล่จนไปถึงเม็ดเบาสุดจนถึงเม็ดสิบสามก็ คือมันต่างแค่รอบการออกตัวการขับแต่ว่าความเร็ว ได้เท่าเดิมความเร็วปลายอะไรเงี้ยฮะก็คือ มันไม่ต่าง ครับแต่พอมาเปลี่ยนชามนี้เห็นไหมครับก็คือไม่ได้เขี่ยเพิ่มเห็นไหมครับ อ่ะเรามาดูกราฟดีกว่าครับ กราฟก็คืออันนี้สีแดงนะครับยี่สิบสองม้า สี ล่าสุดคือสีเขียว ยี่สิบสองจุดแปด ครับอันเก่าชามเดิมที่เราได้ดีสุดคือ ยี่สิบสองจุดหกหก อันนี้ ยี่สิบสองจุดแปดเจ็ด คือเรายังไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรเราเห็นตรงปลายมันเพิ่มขึ้นแล้วก็พอแล้ว อ่ามาดูกันครับนี่ครับขึ้นมาเลยปุ๊บเท่าๆกันเลยแต่ความเร็วประมาณเก้าสิบ หนึ่งร้อยเห็นไหมครับเส้นสีแดงอันเดิมเริ่มตก สีเขียวเห็นไหมสีเขียวฉีกห่างออกไป มันทำให้ช่วง ความเร็วการเดินทางเนี่ยผมเดินทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเห็นไหมห่างกัน ครับมันยังทำให้รถยังมีแรงอยู่เวลาเจอเนินเจอลมความเร็วไม่ drop ไม่ต้องเติมคันเร่งบ่อยๆครับแล้วก็ปลายเห็นไหม ชามใหม่มาตกที่เกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อย แปดสิบแปด ชามเดิมตกแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเห็นไหมฮะ ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ ต่างกันเยอะนะ นี่ครับประมาณนี้ โอเค คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูเพียงเท่านี้ครับ ว่าก็ลอง อย่าเป็นทาสของการตลาดนะครับ ลองดู แถวบ้านดูก่อนนี่นะชามแถวบ้านไม่กี่บาท เอาชามเดิมไปทำวิ่งดีกว่าชามเจ้าดังแบบมีบงมีแบรนด์หลักการอะไรเยอะแยะอีกครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็เนี่ยติดต่อไปได้ช่างกิ๊กครับ ก็คือช่างกิ๊กทำได้หมดเลย ตั้งแต่รถออโต้รถมีเกียร์นะครับ รถเดิม รถลูกโต มีของเติมของอะไรมา หรือว่ากล่องพังทำได้หมดเลยไปติดตามในเพจดูได้เลย ติดตามในเฟซช่างกิ๊กเลย โอเค วันนี้ยาวแล้วผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมกำลังทำคลิปรีวิวไฟ ใครเคยบ้างไฟติดมอไซค์สาย touring อ่ะตั้งแต่ไฟหลักร้อยหลักพันนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าไฟสปอตไลท์เนาะ แต่มันไม่จบ ตอนนี้ผมกำลัง จะรีวิวไฟเป็นแบบไบ แอล อี ดี ที่เขาเอาไปใส่กับตัดหมอกของรถยนต์นะครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละ ที่มันจะแบบ cut off คมกริบเลย เราลองติดตามชมคลิปต่อไปอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย คนหัวครัว <laughs> คนหัวครัวทำไงทำงี้ วันนี้ครับ